เข่าสองเข่า
ก็ก็จี้จังซี่ล่ะดีเข้าไป
วางหยายควงเต็มเนี่ย
อ่า อ่าทำท่าเบิ่งดู
ไปเข้าประกอบ
ทำท่าเบิ่งดูเร็วๆ
วันนี้ก็บัตรบัตรรอบสุดบัตรรอบบัตรรอบสุดท้ายแม่นบ่ บัตรรอบสุดบัตรรอบ
ไปอันนั้นก่อนไอ้ป้อง
ประกอบนัด
บัตรรอบสุดท้ายพะนี่เนี่ยเพิ่นได้กระสอบกูได้กระคุเอาไปที่คอกไก่น้ำกันซะนี่
เราปิดฟ้าสกรูสองแล้วบ่ เอา
พอ
มาฮอดก็มาปิดกึบ
พอแล้วเด้อพี่น้องปัญหา
ไปหมุนน้ำมัน
อันนี้ยัง
ปัญหาใหญ่เด้
อันนี้อันนี้
ยำบ่ขาดเด้อรุ่นนี้
ปิดฝาไหม
คิดไว้คือเก่ามันบ่เนี่ย
ยำบ่ขาดเด้อเหล็ก
ปิดเลยปิดเลย
เดี๋ยวทำความสะอาดก่อนเอามันตันแล้วนี่
แม่นหยังนั่นเบิ่งดูพองเน็ตเนี่ย
ยันตัวนี้แล้วเข้ามา
เปิดดู
ฮะ
สกรูตัวนี้ปิดฝาตัวนี้เลย
หน้าหน้าเขาไปเปิดฝาตัวนี้ออก
เอายังออก
เอาเขาออกมันแข็ง
เปิดฝาตรงไหนล่ะ
ไปหาตู้นั่นมันค่ายใส่แล้วบ่หั่น
เปิดฝาตัวนี้
ฮะ
ฝาอยู่ใน
เพื่อจะมันค่าอยู่ในสกรูตัวนี้
โอ้ยไปขัดอยู่
เกี่ยวลุยหมดว่า
ใบสกรูเงียนก็มองอยู่แล้ว
บ่มีแนวค่ายบ่ในนี่
ได้กัน
เบิดแล้วแม่นบ่
ได้กับกู
ตรงไหนนัด
ที่เขาฮอดแล้วเนาะดองเอากระสอบมาแม่นบ่มาฮอดก็พา
นี่หน้าล่างตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้
สวัสดีครับอยู่กับ
กันห้ามปิดดองเฮากันแล้ว
ตัวข้างล่าง
ออมสินออนทัวร์ครับ
ๆก็กึบหมดเลย
เจอปัญหาแล้วพี่น้อง
เออก็เล็ก
นี่มันแช่นเห็นบ่ตันจุลูอยู่ในกะโหลกใบขึ้นพุ่น
บ่กินบ่กินแต่เฟืองแล้วรถคันนี้กินฮอดเหล็ก
บ่แม่นมันแช่นเขาแบวเขาออกให้มัน
<laughs> สี สีเหล็กก็ได้เด้อครับพี่น้อง
เปิดตรงไหนแล้ว
เปิดใต้ท้องมันเมียเนาะ
พอหมุนบ่ได้เนี่ยมันทางใต้มันหมุนได้
เอามาหลักฐานมาสู้ด้วยล่ะใช้หลักฐานนะว่างั้น
ไปหาศาสตร์มาเนี่ยนะสู
เนี่ย นี่แล้วเนี่ยมันฆ่าสกูเขาเจ้า
เดี๋ยวหน่อยมันขึ้นอายุเนี่ย
หมุนได้แล้ว
แน่นอนขนาดเลยว่ะ
หมุนกลับหลังได้มันเดินหน้าบ่ได้
เอาก็ค่อยๆเคลียร์เข่าทั้งนี้ออกตัวมันกลวยออกนี่ เคลียร์ปัญหาตรงนี้ก่อน
เอาก็ยังมาเปิดสกรูนี้ออกเว้ย
ไฟหมอแบตมันมีคนบ่เดี๋ยวนี้
นี่หัวแมท
นี่แม่ออกไปได้แบบมุดไปได้แต่นอติด
ในบ่แมทน้อย
ฮะได้เด้
เนี่ยไปไป
โอ้อ่านผู้รู้
รอบเลยเนี่ย
อัน
เอาไป
สกรูสกรูตัวใด
หมุนให้เนี่ย เดี๋ยวเขากำลังว่าจะสิได้ครับ
นั่นใต้เหลือเห็นบนน่ะ
เออ แล้วเปิดออกเก้าละ
เอามาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเอานั่นมาเอาขี้มาพ่อเอาขี้มาดู
ไปก็บ่ติด
เอาอีหยังมาใส่บัด
ไผไผไผก็เป็นผู้เฮ็ด ถามอีกแน่
พอมันห่างมันดีล่ะ
เจ้าของรถเจ้าของ
เจ้าของรถ
เจ้าของรถกับดองกับดองดองสองดอง
ไผไผผู้ใดผู้ใด
เขาโจ้เขาแก่
ผู้ใดผู้ใดมาโซ่หน้าดู
เขา
เจ้าแก่
นี่บ่นี่บ่เฒ่าแก่
เขาแก่ห่างรถ
เจ้าแก่ไงเจ้าแก่ไง
ใหญ่เฒ่าแก่ใหญ่เด้อพี่น้องเฒ่าแก่ใหญ่เบิ่งดู
เขาแก่ไงห่างรถเจ้าของ
เบิ่งเบิ่งเนี่ยเพิ่นเอาไปคัดอัน
ลืมไว้ในตู้สี
รถดี
ไปคัดไอ้รอบตู้เพิ่นไว้
รถดีพวดมันกันเลย
เอาไปทำความสะอาด
เพิ่นว่ารถเพิ่นแรงมันกินข้าวเท่าหลายเพิ่นเพิ่นเลยเอาเหล็กให้มันกินนำ
หวังดีก็เป็นไร
จังบักสังน่ะ
เข้าไปแม่ โหดคักว่า
เออโหดคัก
ยันเต็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวนอนกำลังเข้าไป
เหล็ก เหล็กจนเหลี่ยมเบิดเว้ย
ยันเต็มมันบ่ดีไร
แต่ปานเพิ่นก็คุมเกลียวอยู่จนว่าฮอดหกโมงแลงนี่พี่น้องเกี่ยวแต่มื้อเช้านี่ รถเพิ่นก็เก่งคัก
ก็ว่าเปลี่ยนแต่เช้าว่าเปลี่ยนแต่หัวเรื่องพี่
อืม
เออรถเพิ่นก็เก่งคักเว้ย
มันเฟืดจริงวะนี่แหละพ่อผมยังว่า
อ่ะฟันออกมา
หาเบิ่งเด้อหาเทียมีกุญแจเบอร์ยี่สิบสามอยู่ในหั่น
กับหลังฟันกับหลัง
เอาเอาตรงเข้าไปเนี่ย ตรงซื่อๆเข้าไปไว้เลย
เขาดีเลยนี่
เอายังมาตรงไว้แล้วเนี่ย กระสอบ
เฮ็ดทั่วทีปเด้อบ่อนเขาเจ้าของได้เขาเขาเจ้าได้บาดนี้
ฟันกับหลังมา มันดึง เออมันดึงในท้องมา ไปเลยไปไอ้ปอง
เหรอ
ลุกขึ้นเบิ้งสกรูตัวตั้งด้วนหมุนบ่
หมุนหมุนเบิดละ
หมุนมัน หมุนมันบ่
หมุนเบิดแต่ว่าขีดินอันผู้รู้อยู่เนี่ย
ไป ต้องเฮ็ดงานนี่ลาบานี่เฮ้ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว <laughs> จัง
มามา มาถอดขีดินออกก่อน
จังบักสัง
ปานนั้นโว้ยว่ายว่าสั่น
ยังบักสั
<laughs> อย่างบักสังเลยพี่น้องเอ้ย
เพิ่น
ร่างยาเจ้าของ
อันใดเจ้าของเฮ็ด
เล็กมาแต่ใส่นี่เล็กยังนี่
เรียกเอาไปขวดเขาลงไปเคลียร์ออก
บ่เกี่ยวกับรถเลยแม่นบ่
ปวดเลย
เหล็กรถของรถนี่ล่ะมันเป็นเหล็กอันครอบสายพานอยู่หันบันเลยถอดออกบ่ได้เอาใส่มันก็
ว่าคน แต่ว่าคน
อ่า
เลยเปลวขวดทำความสะอาด
ขวดทำความสะอาด
นี่เด้อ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 ตัวการนี่เด้อ
โอ้ยไปให้คน
เอาเข้า
น้องเนี่ยประกอบได้
เอาเข้า มันเอาทิมไว้เพราะว่าเอาออก
กีดินเอาก้อน
เอาอีหยังแท่ง
ที่ดินที่ใช่อีกละ
เอา
คัน
นี่ไหม
เอาจิ้มจิ้ม
คันเป็นซะเบิ่งเด้อพี่น้องคันซ่าเป็นผู้อื่นเฮ็ดนี่พอพอแห้งคันเป็นผู้อื่นเฮ็ดนี่
เพราะมันคีบบ่ได้แล้วมันก็ต้องเปิดตัวนี้
คันนั้น
ได้เนี่ย
คันนั้นผู้อื่นเฮ็ดน้อย
<laughs> เออ
ได้บุ
คันเป็นลูกชายกับลูกเขยนี่หนักกว่านี้สู
แต่เอาเนี่ยไม่เบิ่งดูพ่อเนี่ยเจ้า
มุดมุดเข้าไปเปิดน็อตให้แน่มาอยู่เอาน้อง
ติดอยู่ใส่เลย
นี่นี่นี่ น็อตเปิดเจ้าอยู่ทางใต้เจ้าสิหมุนได้
มันเป็นดินมันเป็นอย่างไร
นะ
มันเป็นนี่อย่าง
เป็นขี้ดิน
ที่ดินอยู่ใส่เดิน
อยู่ในหันเลย
อยู่ในหัวจอกมันเนี่ย
เข้าไปได้ยังไง
เอา
โอ้สะสมนี่เนาะบางนั้นเอาเขาขึ้นไปเจ็บแล้วเด้
จ้าซุม ตักหน้าตักหลังก็ส่วนขึ้นเอาเทละซ้อนเทละซ้อนก็ลองมึงตัว
เอาเอาคีมให้เราเนี่ยพ่อ คีมแดงน้ำมูลนี่ไหมหมุนน็อตตัวนี้ออกมันก็เปิดได้แล้วนะ
มันเดียงก็อยู่ใส่ เอา
นั่นน่ะ
เออเจ็บแล้วใช้หลายตัวนึงเนี่ย
นี่เด้กุญแจนี่เด้ตัวหนึง
ไม่เมียไม่เมียนอดเปิดแล้วทีมนี้เด้นี่
มันขัดอยู่ใส่แล้วว่าหั่น
เนี่ยตัวเบิ่งเบิดเอาเขาเนี่ยเจ้าในห้องกูเด้
โอ้ย
ขันกันแม่ขันขึ้นไปแม่
เอออย่าเคลียร์ขึ้นเลย
อย่าเคลียร์เขาอย่าเคลียร์เขา
เขี่ยออกบ่
ใส่อีหยัง
ได้ตัวระบีบ่
บ่มันหลายเนาะ
มันขัดเด้บัดไปบัดตัวมันเลยตัน
ฮะ
มันอย่างแต่ไม่ออก
ก็มันแหนนเจ้าอยู่ทางใต้เจ้าสิขันได้ยังไงอยู่มันมีแต่ขี้ดิน
มันหยังค่าเดี๋ยวเบิ่งนำนี่ หยังมันหยังค่าอยู่ใส่ใส่เบิ่ง ใส่
เปิดเฮ็ดหยังตัวนั้น
เออมันมาเสียขวดเอา
จากสุดมาเอาขี้ดินออกกันได้ไหม
ขี้ดินน้องอันนี้เป็นฝาไปนี่ดินี่เลย
ดินเนาะ
ตัวนั้นมันบ่มีหยังเป็นเขาสะอาดอย่าไปเปิด
อืม
กูนึกว่าไอ้ มันเป็นเขาสะอาดอย่าไปปลูกเขาขึ้นอุ้มมือซื้อ
เริ่มเริ่มเว้าบ่เข้ากันแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดเลยอย่าไปเฮ็ดมันเหงามาเลยลงงานตัวเลย ได้แล้วเลยแม่บ้านตัวอีหล่ะ
เอาเขาไปขันเดียวออกมา
ไปไปไป
มือได้หาเงิน
จนสุกูสองสุกูสองเจ้าตัว ได้กิ้งแล้วก็กิ้งต่อตัวคน
บ่แม่นว่าได้ยินว่าเพิ่นนอนทงอยู่ของ
ลืมหยังอีกบ่นั่น
นั่นไหม
สิเป็นบ่มันเป็นบ่ได้เลย
ขวดออกดีๆแล้วก็เจ้า
อีหลานอนหน้าบ่แม่นเด้ติ เป็นอีหลานอนทงติ
นั่นล่ะมึงนอดเปิดออกนั่นแล้วเขาเอิ้นสกูสอง
นี่ยังคือขี้ไล่แท้เม็ดเบิดบัดนี้แม่
ฟัง ไม่ใช่เกียรตินอนทงสองขึ้นเหรอ
ออมสินออนทัวร์
เป็นหยังอ่ะ
ไม่ใช่ไปละโจมตีว่าซั่นนึกหัวขวนเรา
ตี เอา
อาชีพเดียวกันไปหาว่ากัน
อืม
อย่าไปเฮ็ดนิสัยจังซั่น
มึงเอาน็อตไปใส่แล้ววะนี่
ว่าโอ
สั้นดานบ่ดี
สันดานบ่ดีจังว่า
ขวดเขาลงรถพร้อมเด้
ฟังเอาเด้อฟังเอาเด้อ
มันเพ่
สันดานบ่ดีอย่าเฮ็ดมันสิถึกกับเจ้าของเด้
อ่า ไหว้ไผนี่
รถในบ้านกับในบ้านเว้าใส่กัน
เนี่ยห้ามพาดพิงกัน
โจมตีเขา
อย่าไปเฮ็ด
ไป
อย่าไปเฮ็ด
มันสิเข้าเจ้าของ
หาว่าเขาเห็น
อืม
ตัวนั้นปิดไป
อืม ให้โทษแก่ท่านโทษนั้นถึงตัวเหรอ
เออ
ติดยาก
ที่ไผที่มันได้ติ
แต่ตัวนี้ก็
แม่น
นิดหนึ่งเจ้า
เอามันบ่ได้ถ่าชาติหน้าเด้ชาตินี้เด้ครับ
บ่แล้ว กำติดจรวดเด้อคุมื้อนี้
แม่นไปเว้าสิเขาจังซั่นจังซี่บัดนี้เจ้าของที่เขาเอง
อืม กำติดจรวดเด้อพี่น้องคุมื้อนี้บ่ได้บ่ได้ท่าชาติหน้า ชาติหน้าบ่มีชาตินี้จวดอย่างเดียวคือจานนี้เขาว่านั่นล่ะ
เจ้าของมาว่ากูเตะปากเอา
เอาเลยหนึ่งงาน
โจมตีเขาแล้ว
วีตีนเหยียบปากเอาแล้วสิกูอะ
ก็เลยสองงาน
ไปถามเราอยู่พ่อเกียรติ กูหำเว้ยมันเฮ็ดจังไดบุมันว่า
อันไปนั่งลีในมุมมืดเว้าก็มีเด้อพี่น้องพุ่น
ที่ไหวบ่บูซั่น
บ่เห็นหน้าบ่เห็นหน้าสนุกเว้าเนาะกล้องถ่ายบ่ได้สนุกเว้าเนาะนั่งเว้าอยู่ในมุมมืดนะ
นี่ เอาอย่ามาถ่ายผม
<laughs> ฮีฮีว่าซั่น <laughs> ฮีฮีนี่บ่ต้องฮีฮีแล้ว
โอ้กูเบียร์ให้มึงบ่ได้เห็นหน้าบ่ตะว่านี่
เห็นหน้าไป
สิเกี่ยวให้เพิ่นต่อบ่ก่อนนี่
ยูยูทูบเบอร์
ฮะ
ยูทูบเบอร์นี่ล่ะ
ยัง
หน่วยติดตามเนาะ
เบียร์เจ้ายังไง
เบี้ยเฮ็ดหยัง
เออเอิ้นน้ำไปอีกว่ามืออื่นเลย
ซ้ำกันกับสัตว์ ซ้ำกันกับสัตว์
ฮะ
อ๋อแสงสีประจำทุ่งนาเนาะ
คันคันมาบ่ได้รถห้างปานนั้นติ
เออแม่นโยโย่จะมาได้หั่นน่ะ
แม่นอีหลี
จะสาวว่าเป็นหยังเนี่ย
ว้ายังว่าแต่เห็น
เกี่ยวอยู่เบิดมือ
ยู
อยู่
เกี่ยว
ทูบเบอร์มาเลยโอ้
เกี่ยวอยู่เบิดมือเบิดเว้นรถข่อยว่า
ย
เอามามาเอาคลิป
เป็นหยังแหม
เห็นหน้าบ้านแม่น
มาเดี๋ยวนะ
ว่า
โลด
เบิ่งเบิ่งดูเด้อใส่
เอาใจยูทูบเบอร์อย่างเดียวไม่ลดก็ได้
ลาบเล็กเมื่อกี้มาไปเพิ่นโทษเฮาไปว่าเล็กมามาว่าเล็กใจ
เอาอัน ทำไปเอา
นี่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 
เอากุญแจหางแข็งมา
เบิ่งดูเบิ่งดูพี่น้องเพิ่นพาดพิงใส่ข่อยแม่เพิ่น
ย่าน ย่านย่านจะบ่มี
ตัวเล็ก
ย่านจะบ่มีแนวให้คนเบิ่ง
พาดพิงใส่ข่อยแม่
กุญแจตัว
เว้ย
เพิ่นพาดพิงใส่ข่อยเพิ่นว่ามาบ่ได้รถห้าง
ยาวๆนั่น
กูเจียตัว
มันสมควรห้างเด้นี่
เจียตัวเงาเด้
หาแต่แนวทายคนเบิ่งเนาะ
พาดพิงกันคักเว้ย
ย่านคนบ่สนใจได้
บ่อยากว่าซื่อๆเด็ดตัวช่วยเด่น
วาด นี่ว่าตัวช่วยจังได๋นี่
เด็กจนว่าเหลื่อม
มันจะไปช่วยจังได๋เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งแหน่มาว่าเขาไทย
บ่โทษเจ้าของติ
บ่โทษเจ้าของบ่
ว่าเขาแก้แย่ยันเขาไม่ได้ขายอะไรเลย
มึงดูมึงดูมึงดูพุ่นพุ่น นี่นี่นี่โตกัดนี่นี่
ฮะ เออ
เฒ่าแก่ใหญ่นี่ติ
ตัวแก่ไงนี่เอาเหล็กเอาเหล็กไป
ไปขัดไป
เอาเหล็กคัดไว้เนาะพุ่น บาดนี้ว่า YouTube มาถ่ายรถห้างพุ่นว่า โอ้ย
ตัวเขาเสือเด้อพี่น้องพี่
นะสว่านสว่านแบตไป
มาโทษข่อยเสือเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นพยานซอยข่อยเด้อ
สว่านแบตบ้าง สว่านแบต
อย่าด่ามาเด้อพี่น้องอย่าด่ามาเด้อ
สว่านแบตยกไปเลยยกไปเลย
พ่อพ่อ
บอกว่าบอก
หือ
พ่อ
อิหยัง
มาตัวนี้
บอกบอกเน็ตบอกเน็ต
นั่นก็เสียบ่ว่าพันออกมันเฮ็ดยากยากบ่ บักสองตัว พันออกแล้วคัดยากกันแล้วกูจะได้ขึ้นมาเรื่อง เสียบ่
ไปมั่งทั่วทีบมองเขาบ่ให้มั่งก็มั่ง หาเวียกให้เจ้าของอีดีตัวนี้
โอ้ยยันจากนั่นขายอะไรบ่รวยเลยว่างยาเจ้าของ
ตอนนี้ว่ามันจะอันนี้ไฟให้นะ
หน อยู่มื้อนี้มื้อนี้บ่ได้ไปร้านซ่อมแล้วหนแล้วเป็นเป็นหนหนห่วยๆอยู่นั่นบ่
อืม
เดี๋ยวเขาจะว่าเกี่ยวเร็วโพด
บ่เอามาเอาไปไว้
อ่า
เดี๋ยวว่าเกี่ยวหลายๆเขาจะว่าหมู่สิว่าอีก
ตั้งแต่ตั้งแต่เรียนเร็วตั้งแต่เรียนเร็วๆบางหนึ่งหันเมียจริงแต่น้อยเบิ่งอยู่เนาะ
เขาบอกแล้ว
ไปค่อยๆเขาว่า
อ่า
มันเป็นน้ำเมียบอกกับควายไงบุ
ค่อยๆติ
ไปค่อยๆอย่าเฮ็ดแห้งหลายพลาดว่า บ้าปัญญากูเจียวได้จีบเลยนะ โอ้เกี่ยวได้มาได้มือละหน่อยพลาดว่า
แล้วเบิ่งไปโทษเขาล้มเขาเลี่ยมเลยแล้วเบิ่งเอาเหล็กไปขัดไปมันก็สิ แล้วมันเกี่ยวหมู่บ้านแห้งล่มก็ดีแล้วมันกัน
เปิดไปเบิดเลย
ลุยน้ำอยู่ที่ในหมู่บ้านมื้อนั้นแห้งลุยน้ำคักก็บ่เห็นเป็นหยังเนาะบัดนี้มามื้อนี้มาโทษเขาล่มเขายังจุ่มน้ำจุ่มในไปว่าไปแล้ว
หน่อยเอาไว้แย่งเดียวกูบ่เห็นมัน
คุณเด้อพี่น้องนั่นๆๆ
ใช่อยู่มันบ่ขัดเข้า
อือ
เออถอดออก
มันตีให้เฮาอยู่
มันลงมาจากไสล่ะเนี่ย
ตั้งลงตะเกียงมันก็มาหางกระลอกเด้ตะเกียง
บ่บ่
ใส่เนี่ย
ฮ้อนจังซี่เห็นบ่ล่ะ
เถียงกันละ
ปล่อยตกปอกปอกก็ตกเรื่อยๆ
เถียงกันแล้ว เถียงกันแล้วเด้อ
ตะกี้มันบัดบ่ขัดเพราะว่าหยังมันก็สิกิ้งไปนำตะ
ยามเจ็บ
มีแต่อันอิหยังก็ฮัดข้ออิหยังก็ไปถ่ายคลิป
กูนบ่ ไปเอามาส่วนเพิ่นก็สิถือกมองตกเดกันแล้ว
อะไรฮะ
มึงดู
ขัด
ฮัดข้อ
นะครับก็โอ้อันอัน
ไปตะเกียง
สร้างสร้างหลายคนโพด
ไอ้กล้องบ่
อืม
เอามาดูไฟเมียเป็นแย่งย้อนอยู่นี่เมียเอา
โอ
โอ้ยมา
้
ประโยชน์
ตั้งแถ
กับว่า
ครับเนาะ
เนื้อ
กับบ่เอิ้นเอาเนาะเว้าอยู่นั่น
เกียเอื้อนเราปั่นนันทีเดียวนี่
เอิ้นเอาตัวบ่ยังบ่เอิ้นตัว
ประโยชน์
เปียนายพี่เนาะ
เดี๋ยวลงเกี่ยวเราสิท้ายเบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้จบกันไปส่ำนี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ด้วยนะครับออมสินออนทัวร์
ยึดเทียบกับพี่วัน
บ่มั่วก็มั่วละข่อยนี่
กับพี่วัน
ปิดแล้วเด้
คลิปแล้ว
นะ
ปิดคลิปแล้วปิดคลิปแล้วราบรื่นได้บางอันเนี่ย
ไปเด้อบัน
ฮะ
วัด
ปิดคลิปรอนี่เมียกับมีเมียเด้อ
แล้วสิไปท้ายเขายืนอยู่เนาะ
อยู่เบิดมือเบิดเบี้ยนก็ว่าเปลี่ยนหยังแม่มาข่อยตีดก็มองเลยวะ
นั่น
อย่าเฝ้าเด้อบัดว่าให้ได้ช็อตเด็ดน้ำพัดว่าอีกเด้ปัญญามายังกี่มันเปลี่ยนไปจังซั่นเด้
นั่น ฟังฟังรถเกี่ยวเขาจมเด้อพี่น้อง
แล้วหาแต่ช็อตเด็ดนะแล้วบ่มีคนเบิ่งแล้วเนาะ
ต้องหาแต่จอดเดียว
ว่าเพื่อนพ่อใจอยากให้ให้มันฆ่าให้เบิ่งหมดเลยเดี๋ยวนี้
มันก็จะเจริญครับ
โอ้ยมาบอกไปแต่บ่ได้ใกล้กูเนาะบัดเนาะ
โอ้ยเจ้าเขาบอกออกแห้งในจังหน่อยเนาะโอ้ยเจ็ดขี่กลางให้เว้ย
เออ
ต้อง